สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับ Channel Fight Club อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับการ์ด Yu Gi Oh ครับ
ชุดสอง
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อ Yu Gi Oh นะครับ เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะฮะแต่เป็นภาษาไม่ใช่ ที ซี จี นะครับ เป็นตัวของ
เอเชีย
English Asia นะครับผม แล้วก็
เออเราเราใช้คำว่า Asia English ได้ไหมครับ
เออก็ Asia English ก็ได้ครับได้เหมือนกันนะฮะโดยตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นพึ่งจะเรียกว่าเพิ่งมาใหม่เลยเนาะเป็นภาษาอังกฤษสำหรับโชนสำหรับโซนเอเชียโดยเฉพาะนะครับผม
เออโอเคครับโอเคครับ อ่าเพิ่งออกเลยครับ
แล้วก็เพิ่งออกมาเป็นชุดที่สองนะฮะต่อจากตัวของ Creation Pack ศูนย์หนึ่งนะครับผม โดยวันนี้ที่เราจะมาเปิดกันเนี่ยจะเป็นชุดของเอ่อ Duelist Nexus นะครับ โดยวันนี้คนเปิดเป็นน้องเปา
อันเป่า
นะครับผม ซึ่งเอ่อตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรียกว่าอะไรล่ะ เป็น edition แรก เป็นพิมพ์แรกของชุดนี้นะครับ สินค้าล็อตแรกเนี่ยก็จะมีความพิเศษนิดนึงคือนอกจาก
โบนัสแพ็ค
เปิดบล็อกแล้วข้างในเนี่ยจะมีตัว bonus pack ที่จะเป็นสุ่มการ์ด promo ด้วยหนึ่งแพ็คนะครับ แล้วก็ถ้าสั่งกับทางร้านค้าเนี่ยก็จะได้มีตัวของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เป็น sleeve
สลีป
exclusive นะครับ พิเศษแถมมาด้วยนะฮะ
ทุกๆสองบล็อก
ทุกๆสองบล็อกนะครับโอเคอ่ะมาลองเปิดกันเลยดีกว่า ก็คือชุดนี้มีการ์ดทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าจำนวนการ์ดก็เยอะกว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นถูกไหม
บวกหนึ่ง ใช่
ญี่ปุ่นมีประมาณ แปดสิบ เนาะโอเค คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ครับเดิมทีเนี่ยถ้าเป็นของเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยของญี่ปุ่นเขาจะออกตั้งแต่ประมาณเดือนเมษายนแล้วนะฮะแล้วก็ตัวของที่ภาษาอังกฤษที่เป็น ที ซี จี เนี่ยออกประมาณกลางปีนะครับแต่ว่า
ต่าง
English Asia เนี่ยเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ห่างกันปีเดียว
แพ็คคิวใจเก็บไว้ทีหลัง
ไม่ถึงปีห่างกันห่างกันแปดเดือน
แค่
ถ้าถ้านับถ้านับกับ ที ซี จี ก็คือหกเดือนประมาณ อันนี้อันนี้อันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้สุดท้ายนะครับ
เพราะมันคือแพ็คคิวใจ อ่า นี่เป็น ฟอย เอส อาร์ ป่ะครับ
อันนี้คือฟอยล์อย่างนี้คืออะไรนะ ถ้าตัวไม่ทองคือ เอส อาร์ เนาะ
แล้วก็อันนี้เป็นหัวแหล่
คือ Secret Rare นะครับผม
แบบนี้เหมือนจะมีราคานะครับ
ไม่ไม่เอส อาร์ คือ super rare
อ๋อคือ super rare อ๋อไม่ใช่คำว่าซูเปอร์นะ พอดีผมก็ไม่ได้เล่นยูกินานแล้วเหมือนกันนะฮะ หลายปีละเล่นตั้งแต่เลิกเล่นไปตอนช่วงสักต้นต้น
ยูกิบอย
ห้าสิบกว่าปีที่แล้วเออเลิกเล่นประมาณห้าสิบ
Exist ครับประมาณห้าสิบปีแล้ว ตอนพี่เต้หนุ่มๆเลยห้าสิบปีที่แล้ว ของของเปาอยากได้ archetype ไหนสายไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับ My Best Waifu Labyrinth แน่นอน
ลาบิลิตนะครับ
ซึ่งไม่มี
ชุดหน้าครับ
อ๋ออันนี้ไม่มี อ้าวแล้วไม่มีของใช้เลยเหรอ
ไม่มีนะ
เหมือนจะไม่มีนะครับตอนนี้
เหมือนจะไม่มีเลยเปิดเล่นอย่างเดียว
เปิดเล่นเปิด
วันนี้จะเปิดกี่กล่องครับเปล่า
สามใช่ไหมบอกสามใช่ไหมว่าจะเปิดสาม
ก็ว่าจะเปิดสามครับ
คิดว่าเราจะได้
เปิดสามบล็อกนะครับ
คิว ซี เอส อาร์ กี่ใบครับ
<laughs>
เอ่อ อันนี
มาแล้วครับหนึ่งใบอันนี้เป็นเอ่อ
้
ultra rare ครับ
น่าจะอันตา
ultra rare ครับ Crimson Dragon
อยากได้อยากได้ คิว ซี เอส อาร์ กี่ใบครับจากสามกล่อง
มาสักใบ
สามใบเลยได้ไหมครับสามใบเลยได้ไหมครับ
มาสักใบก็ดีแล้วครับตอนนี้
โอกาสโอกาสออกเป็นเท่าไหร่ครับ
สี่กล่องครับโดยเฉลี่ย
สี่สี่ออกหนึ่งนะฮะต่อคาร์ตันเนาะ
ออกหนึ่งครับโดยประมาณ
อย่างนี้ก็ประมาณกี่ใบห้าหกใบ
ถ้าจะถ้าโชคดี ถ้าโชคดีเขาอาจจะยัดมาให้สองกล่องต่อหนึ่งอะไรเงี้ยเออ
อ๋อไม่ได้ออกทุกใบไม่ได้ออกทุกทุกบล็อกเนาะ
ไม่ออกทุกบล็อกครับ ให้เราเดาว่าเราเราดวงแตกแล้วเป็นสี่ต่อหนึ่งไปแล้วกันครับ
เอส อาร์ มาอีกใบ
โอเค
โอ้การล่วงเลยครับ มือสั่น
วิธีแยก เอส อาร์ กับ ยู อาร์ ก็คือ ตัวอักษรเนาะถ้าถ้าเป็นฟอยล์ถ้าเป็นฟอยล์แล้วตัวอักษรมีปั๊มคือ ยู อาร์ นะครับ
ถ้าเป็นฟอยล์เฉยก็จะเป็น เอส อาร์
สองสองส่งมาทางนี้พี่แตมอยากได้ Unchained นะครับเปิด Unchained ไหมพี่แตมบ้าง
ผมก็อยากได้ลาบิลิตเหมือนกันนะครับ
<laughs> Labyrinth มันไม่ออกไงมันต้องมันมันต้องบล็อกอื่นเนี่ย
เออ
ก็บล็อกหน้าเจอกัน
เออ
ของผมเองจริงๆอยากเล่น Dark World นะครับตอนแรกที่เห็นมี spoil การ์ดออกมามี Dark World ด้วยปรากฏ
อ่าฮะ
Dark World มีสามใบเป็นเวทใบหนึ่งแล้วก็มอนกิกี้สองตัวนะครับ
เอ้าเราก็ใส่ Dark World สามใบ
แล้วก็ของสามัญสามสิบเอ็ดใบใช่ไหมครับ
เก้าใบแล้ว เออของสามารถอีกสามสิบเท่าไหร่วะสามสิบเอ็ดใบก็เล่นได้แล้วครับ
ครับ
ปกตินี่ครับ
เออ
ใส่แม่งหมดเลยนะทันเดอร์โบใส่เอิร์ธนี่นะนะแต่ละฟอร์มานะ
ฮาปี้ใส่ไป
เออ
เออ
โอ้ Stardust Synchron พูดถึงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบต่อบล็อกนี่ก็ Archetype ก็มาเยอะเหมือนกันเนาะมีเห็นอินไอ Infernoble มีเห็นเอ่อ Transcendosaurus นะครับมีอะไรนะ Evolite โอ้เนี่ยครับ Dark World แล้วโอ้โหสุดยอดไปเลย
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ ยู อาร์ นะครับ
ยู อาร์ อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
อาจจะเห็นผมไม่ค่อยได้คอมเมนต์เยอะนะครับเพราะของใหม่ๆผมไม่ได้ตามเลยจะรู้จักแต่ตัวเก่าๆอย่างเดียว
ตอนนี้ ยู อาร์ ก็มาสองใบละ ส่วนที่เหลือก็เงียบกริบ
อย่างนี้ในหนึ่งบล็อกเอ่อ ยู อาร์ มีกี่ใบ หนึ่งบล็อกยูอาร์มีกี่ใบครับ
รู้สึกจะสองนะครับ
ยู อาร์ หนึ่ง
แต่นี่ออกสองแล้วนะ ยู อาร์ นะ
เอ๊ะ หรือไม่ใช่ มัน
ซุปเปอร์ว่า secret เปล่า
แต่ตัวอักษรมันสีทองอ่ะมันต่างกันยังไงอ่ะ
อ่า ถ้าเป็นตัวอักษรสีทองเป็น secret
แล้ว secret กับ ultra อ๋อโอเคอันนี้คือ secret อันนี้คือคือ คือบล็อกละหนึ่งใบ
แต่เหมือนอันนี้จะเป็น Ultimate ครับ
อ้าวแล้วทำไมมี ulti what
ไงล่ะ
มี ultra แล้วมี
เออ
ultimate ด้วย
Ultimate Rare คือเป็น Ultra Rare ที่สูง เป็นเป็นเป็น Ultra Rare ที่
อ๋อ also available as ultimate rare โอ
เจ็ด อ่า
จะมีความเป็นทรายในฟลอยด์อยู่
เคครับ อืมขึ้นชื่อเรื่อง rarity เยอะนะครับยูกิซอยยิกยิกเลย
เราไม่ให้ Rarity มาในการ์ดนะ
แต่แต่ไม่ให้อะไรเลยที่ไม่ เราต้องมาศึกษากันเอาเอง
Magician นะครับอ๋อเป็นฟอยไฟนะครับมี texture
สงครามยังไม่จบ นับศพประหารรอดีกว่า เอ้ย น้องหมาดำ
อ้าวหมาดำนะครับโอเค
ไปนี่เก่ง
แล้วมีหมาขาวไหม
น้องอีวุยมาแล้วนะครับโอ้โหมีคนเล่นเต็มร้านเลย แล้ว <laughs> Unchained ผมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เห็นนะ common
ซี เอส อาร์ พ่ออยู่ไหนครับ
รู้สึกถึงความเงียบในป่าช้าครับ
เงียบกริบ
เหงาเหงานะฮะ ดูเปิดไม่มีอะไรเลยนะฮะเหงาเหงานะฮะ
เงียบกริบเลยครับ
เงียบกริบเลยนะครับ
จริงครับพี่
ไม่มีโบบา
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ ไม่มีอะไรเลยฮะ
พลังแห่งหน้ากล้องครับ
ดูไม่แพง
โอ้ยชิเมล่า
โอ้โห Chimera มันมาเป็นมันมาเป็นฟอยล์ระดับนี้เลยเหรอ
หนึ่ง
มันมามันมาเป็น
นี่ไง
ultra ให้เลยเหรอ
มีเด็กหน่อยเดี๋ยวคน
โอ้โห
มันมันเป็นเด็กที่เล่นเวท
อ่ะมีกังโกะอีกใบครับ
เอ้ยโอเค
เอ้ยมีกังโกะครับ อันนี้ของดี โอเค
แต่ขอ rarity ดีกว่านี้ได้ไหม
แล้วก็ ลิมิต แล้วก็ ของลงของพวกนี้
อ๋อ อ๋อเขาเรียกมาด้วย
โอ้โหสองซองสุดท้าย
มันบอกว่าถ้านะ เทคบน
น่าจะหมดแล้วป่ะ หมดโควต้าแล้วป่ะ
เราสามารถเทคล่าง
จริง
น่าจะหมดแล้วนะ
คือสเตท
ยู ซี เอส อาร์ มา
เวลาเล่น
ยู ซี เอส อาร์ ยู ซี เอส อาร์
อ่ะซองสุดท้ายครับ
ยู ซี เอส อาร์
แล้วก็ไปเจอไอ้เหี้ยที่แม่งใส่
เงียบกริบ เฮ้ย Dark World เย่
แตกครับ
นิ่งขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห
เออ
ออกสองพิเศษ
โอเคครับผม อ่ะซองพิเศษครับซองพิเศษ
ซองพิเศษมีอะไรบ้างครับ
ยู ซี เอส อาร์
มีเหรอครับ
ยูซี เอส อาร์ กับ ยู อาร์
อืมเหมือนเห็น
มีกี่ใบอย่างนี้มีกี่ใบครับ
เหมือน
ไปเดียว
กลางมีมีใบเดียวเลย
เห็นเขียวๆแล้วครับ
ฮึมหมื่นห้า
เฮ้ยสักว่า
มีเปล่า
หมื่นห้าป่ะ
เออเหมือนหน้าไป
อ่า
แบงค์ครับถึงหน้า
เอ้ยฟอยฟอยสวยๆครับเหมือน
อุ้ยฟอยสวยครับฟอยสวยครับ
เฮ้ยฟอยสวยๆ
ฟอยสวยอยู่
ฟอยสวยครับฟอยวิ้งเลยครับ
ตื่นเต้น
กรอบเป็นเงินด้วยครับ
เอ้ยเวทมนต์เหมือนจะเป็นเวทมนต์
ไม่ไม่กี่เออ เออ
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ของใช้เว้ยมึง
เออ เออ
อุ้ย
ยี่สิบห้าปีที่
ดีดีไหมไม่รู้แต่รู้ว่าตอนที่ดูใบดีไม่น่ามีใบนี้
แตก
ยี่สิบห้าปีเหรอ
ยี่ห้าครับ
ยี่สิบห้าปีครับ
ยู ซี เอส
โอ้ยปั๊ม
คิว ซี เอสอาร์
อาร์
ครับ
ยูซีเอสอาร์
ซีเอส
เออ
กลาง Rarity มาดูก่อน ตกลงอันนี้คือที่เปิดจากซองตัว plus one นะครับ
ใช่
ครับผม มันจะมันจะสุ่ม
อันนี้คือซอง plus one แล้วอย่างอันนี้สามใบนี้คือ ultra rare เนาะสามใบนี้คือ
อ่า
ultra rare เนาะที่เป็นตัวอักษรทองนะครับ แล้วก็อันนี้
ซีเมต มันจะนูน
เอาเอา
ultimate อันนี้คือปกติคือมันเป็นมันเป็น
เอา
super rare แล้วออกเป็นออกเป็นออกเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่
อย่างนี้ถ้าเกิดอันนี้ก็คือจริงๆสองใบนี้ rarity เดียวกัน เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นเป็น พรีเมียมพิเศษหรือเปล่า
Ultimate คือยูอาร์
มัน
ที่มันมันฟอยล์วิงขึ้น
เกี่ยวมะ
เออ
Ultimate Rare คือ ยู อาร์ ที่ฟอยล์วิงขึ้น
แต่ทีนี้ตัวอักษรมาสีทองอ่ะอย่างนี้มันคือมันคือมันคือ
ซุปเปอร์
มันคือ ยู อาร์ หรือมันคือซูเปอร์
นั่นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
<laughs> อันนั้นแหละปัญหาใช่ไหมโอเค
อันนั้นแหละ เออปัญหาเออปัญหาครับผมกัปตัน
นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ super rare นะครับ super rare ประมาณสามหกเจ็ดก็ประมาณเจ็ดถึงแปดใบนะครับ
อุ้ยโอ้ โห
อย่างนี้ประมาณเจ็ดถึงแปดใบ
โอ้ย
เอ๊ะ ไม่ใช่สิอุ้ยกูเรียกไงวะ
อ่าอย่างเงี้ยแหละประมาณนี้แหละ มันจะห้าใบ
นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือเป็นหัว rare หมดเลย
หัวแรกหมดเลย
นะครับ
เอ่อ Ultimate Rare จะเป็นจะเป็นอัปเกรดของ Ultra Rare อย่างเดียว แต่ว่า Ultimate Rare เอ้ยแต่ว่า Ultra Rare กับกับ Super Rare มีสิทธิ์ที่จะเป็น Secret
อ๋อ เป็น secret ได้
อ่า
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
มีสิทธิ์ที่เป็น Secret กับ ยู ซี เอส อาร์อ่าอย่าง
เออใช่
เอาอย่างนี้ถ้ากะถ้ากะถ้าใบนี้เป็น
นั้นดีกว่า
ultimate ก็แสดงว่าใบนี้จริงๆก็คือ ultra rare ถูกไหมครับ
เป็นยูอาร์ ครับ
อ๋อ โอเค ถ้ากะเราก็ได้ถ้ากับ ได้พิเศษกว่าปกติคือได้ U R มาสี่ใบถูกไหมจากปกติที่สาม
อ่าใช่เออนับไงก็ได้
เพราะว่าใบหนึ่งออกเป็น ออกเป็น secret นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่ออีกสองบล็อกที่เหลือนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ดูครับผมโอเคก็เปิดไปแล้วนะครับผมทั้งหมด
เจอกันครับ สาม
สามบล็อกนะฮะถ้าตัดตัวของ super rare ไปก็จะได้ตามนี้เลยนะครับทีนี้ผมต้องบอกก่อนว่าพอดียูกิเนี่ยผมเรื่อง
ไม่ช้
rarity ผมไม่ค่อยแน่ใจจริงๆนะครับไม่แน่ใจว่าถูกผิดยังไงนะครับผม ถ้า
ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วย
ผิดตรงไหนก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับแล้วขออภัยล่วงหน้าเลยก็ทั้งหมดที่เปิดมานะครับสามบล็อกนะฮะตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคือตัวของ ultra rare นะครับผมได้ทั้งหมดสี่ แปดได้ทั้งหมดสิบใบนะครับสามบล็อกนะฮะสองใบนี้เนี่ยเราต้องบอกงี้ก่อน ultra rare เนี่ยเท่าที่ผมดูมาก็คือจะเป็นฟอยล์นะครับแล้วก็ตัวอักษรที่ปั๊มเนี่ยจะเป็นสีทองทั้งหมดนะครับตรงนี้คือ ultra rare นะฮะสองใบตรงนี้ก็คือ rarity ที่สูงที่สุดนะครับ
ำ คิวซี
Quarter Century Secret Rare นะครับจะสังเกตได้ว่าตัวฟอยล์เนี่ยจะเป็นเลเซอร์แล้วก็มีตัวปั๊มที่เป็นปั๊มนูน ยี่สิบห้า ปีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมส่วนของสามใบตรงนี้ครับคือเป็น Ultimate Rare ก็คือเป็น Ultra Rare เหมือนตรงนี้เลยแต่ว่าจะได้ทรีทเมนต์พิเศษก็คือจะเป็นตัวฟอยล์เหมือนแบบฟอยล์ปั๊มนูนเป็นฟอยล์ทรายนะครับแล้วก็จะมีตัวสองใบนี้ครับตัวของ Crimson Dragon กับ Chimera เนี่ยตัวฟอยล์จะเป็นเลเซอร์นะฮะตัวนี้เป็นโฮโลแกรมนะครับสองใบนี้นะฮะ
Secret
ถ้าผิดพลาดอะไรรบกวนคอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับไม่เชี่ยวชาญจริงๆยูกิ rarity เขาเยอะมากนะครับผมเป็นไงครับสามบล็อกก็
ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ได้ยี่สิบห้าปีมาสองใบ
มิกังโกะสามตัวเลยนะมิกังโกะสามตัวเลยนะแล้วก็ยี่สิบห้าปีมาสองใบ
ใช้ใบเดียวครับ มีกังโกะใช้ใบเดียว
ได้คิว ซี เอสอาร์ มาสองใบก็ถือว่ารอดแล้ว
น่าได้คิว ซี เอสอาร์ มาสองใบก็แสดงว่าก็อาจจะออกไม่ยากอย่างที่คิด
โอ้โห
หรือปะ
ก็สามบล็อกออก
อันอัน
คือนี่ต้องบอกว่าดวงดีที่เปิดได้จากซองพิเศษ
สองใบอะครับ
อ๋ออันนี้อันนี้คืออ๋อใช่อันนี้ได้ได้ได้จากซอง
ด้วย หนึ่งใบเปิดได้ซองพิเศษ
plus one นะครับตัวซองพิเศษ
อีกหนึ่งใบมันไม่ออกธรรมดานะ
อืมก็สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วครับผมกับ Yu-Gi-Oh นะครับ English Asia Duelist Nexus นะครับถูกไหมอ่า
เจอกันบล็อกลาบิลิตได้นะครับ
Duelist Nexus เจอกันบล็อกหน้า บล็อกหน้ามี Labyrinth ไหม
เอ่อรู้สึกจะเป็นบล็อกเดือนกุมภาครับ
อ๋อจะเป็นบล็อกเดือนกุมภาอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่น่าจะมีแล้วครับ
ไม่มีอะไรแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ Channel Fight Club ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ